พระเอกเขมหลบไปข่อยแน่แม่นหยังเนี่ย พระเอกเขม ตายน้ำเนี่ย ไอ้ตายน้ำเนี่ย นี่แม่ แม่นหยังอีก ผู้ใดมาแต่ไสอีกบัดเนี่ย
พูดแม่ห้องน้ำแม่ก็ปวดไทยพุ่น
แม่ มี
เห็นข่อยมาเจ้าก็ให้เกียรติข่อยแน่ ข่อยถ่ายแล้ว
บ่ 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 เจ้าถ่ายแต่โดนแล้ว เจ้าพอแล้วแล้วแหละ
พอแล้วจังได๋ข่อยก็มาถ่ายแหม สามมื้อข่อยก็ได้คลิป
ข่อยเห็นแขกหลอดมา ข่อยเห็นเสี่ยวข่อยมา ข่อยถ่ายแหน่ พอเจ้าอย่าขี้ถี่หลาย เสี่ยวข่อยเด้ บ่เป็นเสี่ยวเจ้าเด้ เสี่ยวข่อยเด้ห่วย เออ นั่น เดี๋ยว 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 มาแต่ไส มาจังได๋
ผู้ใดเว้าหยังก็
เว้าหยังก็เว้าสิเปียง
มันหยัง มันหยังคือถือตาลปัตรพระ ถือตาลปัตรพระมาเฮ็ดหยังนี่ ถือมาหยังตาลปัตรพระนี่
ถือมา บ่เห็นเพิ่นวาง
โอ้ โอ้ย เขาสิไปต่ออยู่ มันหัก
อยู่ต่ำให้ แทนที่สิเอาไว้สูงๆ
เออ เอาไปไว้ซั่นน่ะ
บ่แม่นที่มันเงียนนำกันเลย
เขาเจ้าสิไปต่อ
ฮะ
เขาเจ้าสิไปต่อ
เอาไปต่อก็เอานกตัว
เออ เอา
ต่ออีหยัง
ต่อนกมันน่ะ
อันนี้มาสวดให้จารย์หลอยบ่นี่
โอ้ <laughs> เพิ่นน่ะเพิ่นสิเล่นมุกได้บัดนี้ เออ เพิ่นสิเล่นมุกได้ พระเอกเขมเล่นมุกได้บัดนี้พี่น้อง <laughs> พ่อ พ่อ บางทีล่ะถือตาลปัตรมาสิมาสวดให้จารย์หลอยบ่น่ะ
บ่แม่น ต่ำบ่ได้ถือมาซื่อๆ
เออ แขกหลอดมัน
แทนที่สิพากันเอาไว้สูงๆ
แขกหลอดมีจิตใจดีคือสิเอาออก เห็นมันเหี่ย
เพราะว่าช่วงนี้อ้ายเราคิดดีทำดีได้ดี
เออ คิดดี <laughs> แน่จังซั่นแล้ว เป่านำดีนะบ่ได้เนาะ
แม่น มือกลองจังได๋กลองเขาเนาะนี่
เอา ขนาดเว้าดีซ้ำนี่ยังตีหัวได้ก็เว้าดีกว่านี้ แม่นครับ เว้าดีกว่านี้เตะปากเลยเด้นี่
ว้าย
เป็นหยังคือกลอง เป็นหยังคือกลองเอาเนาะ จันเปียก
เราคือเก่า
เด้ เขาสิเล่นมุกต่อ เจ้าก็ไปขัดเขาจังซี่แหล้ว
เอาติ
เขาสิต่อว่าหั่น เห็นบ่ มือกลองกลองเอาเนาะอยู่ว่าหั่น เจ้าก็พาไปทางอื่นซ้ำ ข้อยก็เลยกลับมาถามคำเก่า เอาไหม ไหม ไหม เออ มือกลองกลองหยังก็
ฮะ
มือกลองกลองหยังก็
กลองเอาเนาะ
กลองเอาเนาะ เป็นหยังคือกลองเอาเนาะ
เราบ่คือเก่า
เป็นหยังคือบ่คือเก่า
ฮะ
เอา ตาย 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 ตลกตัน
แล้วมาหาสิง
ฮะ
แล้วมาหาสิง
สิงหยัง
สิงสถิต
สถิตไส
ฮะ
หาอีกแล้ว จะหา
จะหาแล้ว มันลักษณะสิไหม
จังไหน
ลักษณะอาจารย์นั้นยังอาจารย์เล่
อาจารย์เล่
กูลอยหมายก้อน
ลอย ไปบ่เป็น
อาจารย์เล่
เออ
แม่น แล้วไปบ่เป็น
ลอยหมายก้อนว่าแต่เนี่ยบางหนาเฮาไหม
เหมือนคำสิเว้าไหม
อาจารย์เล่
เล่นมุกกัน รับมุกกันบ่ทันนี่
หลายปีแล้ว แต่อาจารย์เล่แล้วมาเป่าอยู่น่ะ เล่นไปเล่นมาข้อยก็สอนสิล่ะ สอนไปสอนมา สอบตอบบ่ได้บ่เนี่ย โอ้ย บักลอย หมายก้อนว่าซั่นไปเลยนะ ย่างลงไปดีเลย
ไปเว้ามาก็สิฮอดลาวอยู่เนาะ
อยู่ไส ลาวไปอยู่ไสซุมื้อนี้
เขาอยู่บ้านเราไปแล้ว
คันแม่นว่าฮอดซุมื้อนี้นี่ คลิปดังๆ สินี่ ลาวสิจังซี่เด้
แม่นแล้ว ฮะ เออ ลาวเป็นสิล่ะ ขี้ตะแลเป็นฝี
เออ บ่แม่น
เป็นหยัง โอ้ ปืน เป็นหยังคือ
สิลั่นใส่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอเอาตับนี่ก่อน
ปืน ปืน เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวตับนี่บ่ค่อยเคยเล่น เอาตับนี่ก่อน เจ้าสิฟังนำบ่ เออ เดี๋ยว เอาฟัง ฟัง ฟัง สมมุติว่าเอาอันแดงๆ เป็นปืนเด้อ เออ เราสิมาสิได้ เราเป็นตำรวจเด้ เราใส่ชุดตำรวจ เราใส่ชุดตำรวจ ปิด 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 เอา พอ พอ อันเป็นหยังนี่ ตำรวจบ่ เป็นตำรวจบ่
ฮะ
เป็นตำรวจบ่เนี่ย
บ่ตำรวจธรรมดา มีฮอดยศ
ยศหยัง ยศหยัง
120 ตำรวจแตงโม
เราสิว่าตับนี่ เอ้า แขนเป็นหยังคือบ่ลงเป็นฝีบ่
ฮะ
แขนคือบ่ลงเป็นฝีบ่
ว้ายว้าย เราสิหัว
เออเป็นหยังคือบ่เอาแขนลงเป็นฝีบ่
ลงบ่ได้
เป็นหยังคือเอาลงบ่ได้
ย่านปืนลั่นใส่เจ้าของ
โอ้ยโอ้ย
เอาไปครับไม่รู้
ตับเอาไว้ครับไม่รู้ โอ้ย 120 ตำรวจแตงโม
เอาหมู่เจ้าเล่นไปหากินข้าวดอก
พอแล้วพอแล้ว เอาตับเดียวนี่ล่ะ
เดี๋ยว กินข้าว
กินข้าว
แน่ตับเมืองเลยมาแล้วบัดนี้
เอาซอกบ่
เอาศอกบ่
มาแต่ทางใดนอบ้านนี่
เอาศอกบ่เจ้ากินแต่ข้าวนำบ่เจ้าบ่กินศอกบ่
ขาว
เอาไปหนังเขียนหนวดเขียนหนวด
เอาเขียนหนวดแค่หนวดนี่ก็สีแดง
คือสีแดง หนวดคือสีแดง
เอาฝรั่งเด้
ฝรั่งก็สีทองทองตัว
เอาก็สมมุติว่าเป็นทองก็ได้
บ่เป็นหยังสีนานวลคนอ้วนให้
โอ้แน่นอน
ปลาปลาคือไรหรอ
โอ้ยปลาเข็ง
อะไรครับ
ฮะ
กินร้านไหนเนาะ
เออเสียจังได
สอน
เพื่อสิฮอดบ้านตายเบิด
โอ้
ไม่ตาย
อย่าไป
ใส่ออกซิเจน
ไกลให้อยู่ไกลให้
ฮะ เอาถามตัวเจ้าของวงก็ถามตัวเนาะ
มื้อนี้พ่อแขกหลอดกับขวดแหลก
ครับครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ขอกแหลกครับ
แขกขอกแขกหลอดขอกแหลกโอ้เออตายตายตาย
เนี่ยครับมือถือสบู่อีก
มือถือสบู่โอ้ยมื้อเช้าตื่นมาเอาสบู่มาถือบือ เอาสบู่มาถือบือ เอาแต่บือถือบือถือบือเอาแต่บือบือ
เฮ้ยโอ้ยเอาเอาเอา
เอาแต่มันเป็นมุกตับเป็นมุกตับ มันเป็นมุกปอดได้มุกตับ ไปซ้ายเด้อสิไปซ้ายเด้อหอยเขาเจ้าคอนโดเขาเจ้าเฮ็ดร่างน้ำฝนอยู่พระเอกเข็มอย่าไปกวนเพิ่นเพิ่นร่างน้ำฝนอยู่จะไปกวนถึกเสียเพิ่นเด้อ <laughs> ไปตัวตีบแล้วถึกเสียเพิ่นเด้อหั่นไปจะได้มาจะได้ก่อนมึงสิไปไสนี่
ขี่มอไซค์มาตัว
โอ้ก็ฮู้อยู่ปอบมึงเอ้ย
ผมสิมาเบิ่งร่างสายไฟครับ
ครับคุณเสือร่างสายไฟไปไสครับ
บ้านนี้ผมไปเบิ่งร่างสายไฟแล้วผมสิไปขอพรจาก
ก็มีไปละสมองไปแล้ว
แม่น
สมองเสี่ยวกูไปแล้ว สมองเสี่ยวกูไปหาขอพรจากพระถังซัมจั๋งแล้วบัดนี้ <laughs> เออแม่มึงหัวกูบ่เป็นใหม่เลยติเอิบยังล่ะพ่อเออได้ยินแล้วล่ะโอ้ยเนาะลอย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 อยู่เว้ย
เออตะลอยเด็กเดินดึกไปจะดีจะผ่านงง
ไม่ยังเลยเนี่ยไปจะไหน
คือช่วงนี้เนี่ยมึงผู้ใดดอกหาเจ้า
กูว่าแล้ว
ลอยลอยเสียคุณร่วมมวล
เด้อเออเพิ่นบ่ม่วนแล้วบ่คืออยู่นี่แล้ว
ถือสบู่
มื้อเช้าตื่นมาถือมือถือมือเอาแต่มือถือมือแล้วมือมือมืออะตุ้ย
มันมีการบอกมึงก็แย่บอกตะลอย
ก็ว่าอยู่
บื้อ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 
เดี๋ยวยังก็วันมาเสียหากองไฟเอาต่อฮอดวันนี้ว่านั่นพระเอกเข็มเอิ้นรัดซื่อๆหากองไฟไปไส
จานลอย
โอ้ยังก็ไปขอพรจากพระถังซัมจั๋งนั่นก่อน
ถือให้แล้วนั่นไปขอจีเรียนพระถัง
เอาเรียนพระถังซัมจั๋ง
เอาถือเนี่ยถือดีๆเอาตื้อปือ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 
เมื่อเช้าตื่นมาเอาสบู่มาถือบือแล้วเอาสบู่มาถือบือเนี่ยเอาคือบ่เหือนำกัน
อะไรช่วยไหม
คุย
แล้วเปรียบ แล้วเปิดวิทยุฟัง ถูกแล้ว เอาไหมนะ เมื่อเช้าตื่นมาหยิบสบู่มาถือบือ แล้วหยิบสบู่มาถือบือ แล้วหยิบสบู่ไปถือบือ แล้วก็เปิดวิทยุฟัง ถูกแล้ว
ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ซุ่มผีบ้าเอ้ย พี่น้องวะ
เขาเอิ้นพระเอกหมอลำซิ่งอยากเล่นตลก เออ อย่างนี้อ่ะ
นั่นล่ะ เออ
โอ้ย
เขาว่าซุ่มผีบ้าเอ้ย เขาว่า เออ จะไปเล่นอีหยังของสูดอกว่าซั่น
อาจจะเบิดแต่ปื้อปื้อปื้อ
บางเทื่อหมู่ข่อยก็ม่วน บางทีหมู่ข่อยก็เบื่อ
แต่หยัง
ว้าย ว้าย เหยียบขี้ไก่โป
แต่เรามาดูนี้ก่อน
อะไรอ่ะ
เราดูอะไร
พระสังไป
ปอ ปอ
พระสังไปเอิ้นแม่พระสัง
ฮะ
เฒ่าเงาะเอิ้นก่อน
ปอ สระอ ปอ
มันยังปอ สระอ ปอ
ป่า
โอ้ย มันบ่เข้ากัน
ตอ ตอ
อิหยังปอ ตอ ตอ
ปอ ตอ ทอ
ปอ เนี่ย
มึงเหนียว
เห็นบ่นั่นลอยกันนั่นน่ะ ปอขอ ปอขอ
อิหยัง
ปลาเข็ง
ปอนอ
ปอนอหยังคือปอนอ มีหยังปอนอ โอ้ย ปอตอ ปอตอ
อิหยังอะ
ปลาตีน
ปอตอ
เออ ปลาตีน
โปรตีน
อย่ามาหาลักปลาเพราะอัน ยายแหลมเด้อ
บ่แม่นปลาเข็งนี่
มีแต่พ่อใหญ่แหลมเลยเราเลี้ยงปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็งเราประเทศลงนี่ เจ้าว่าเท่าไหร่เอา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หาปลาขวัญเรามาเทลงนี่ เข้าใจปะ
ลูกปลานิล
โอ้ย ลูกปลานิล
นิล
ปลาเข็ง
ไม่ใช่
เนี่ย เดี๋ยวจะสู่ฟัง เนี่ย เห็นว่าหม่องเขาเอานี่ เขาเอาปลาขวัญอยู่นี่ เห็นบ่ ได้มาจากกะละมัง
มันบ่หลาย
เอามาเทลงนี่เบิด
ครับ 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 แต่ว่าพ่อเราเอาลูกปลาเข็งก่อน เออ ปลาเข็ง
สิทธิ์เอา
บ่ พ่อ
ถามพ่อแหลมยังฮู้ ไปถามพ่อแหลมไป ถามพ่อแหลมเลยยังฮู้ มีแต่ปลาเข็งเลยอยู่นี่ ได้ไปแน่มาเอานะ เฮ้ย จังไหนเดี๋ยวนี้
หาบ่เห็น
กองไฟอีหยัง กองสายไฟ
ไฟปลุกเจ๊ปอได้ปะ
โอ้ย เจ๊ปอจังได๋เขานอนอยู่ บ่กล้าเข้าไป
ปลุกแล้วครับ
ไปปลุกรถเจ้า ข้อยบ่ไปเด้อ ข้อยบ่กล้า ย้านเขาหายคอ
คันเขาบ่ปลุกจะเปียก ครับ ขี่ใส่ลุงจะบาดแล้วลูก โอ้ย ขี่ตันปกติเขาเองนะ ย่างว่าเหยียบเลยครับ
อ่านมาสิล่ะ
เอาอ่านเบิ่ง
รอรายงาน 30 สำหรับนักดนตรี
เออ
รายงานออนไลน์
ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวหล่ะ
หลานสาวนี่
ลูกสาวหล่ะ
บ่ ตะกี้เห็นเฮาอยู่บ่ได้เด้
เออ เป็นหยัง
ถามเราเบิ่ง อ๋อ เปียก
ครับผม
ลูกสาวเจ้านี่ตะกี้เห็นข่อยบ่ได้เด้
ฮะ
เห็นข่อยบ่ได้เด้เห็นบ่ตะกี้
ให้บ่
กั้นไปบ่ได้นี่ ซักไปเลยบ่ธรรมดา
เห็นเจ้ากั้นใจเลยนะ
เออ
จำได้ปะ
เออ
เห็นแขกหลอดนี่ซ้ำมุดน้ำพุ่นต้นนี่
เออ เด็กน้อยน่ะ
แม่นแล้ว ถ้าเห็นแขกหลอดปุ๊บต้องกั้นใจ
โอ้
คือกันกับมุดน้ำ
เออ
ทีนี้เด็กน้อยเขาตกใจ
เออ ย่านแขกหลอด
ตกใจ เขาใจหัวใจสั่นสะเทือน
น้องปังปอนนี่ย่านแขกหลอดตะกี้น่ะ แต่ว่าบัดนี้ นีโน่ได้บัดนี้ ลีโลเนี่ยมากอร่อยได้ตะกี้ มากเลย แล่นว่าวนั่น
ย้อนอะไร
เอาเพลงแล่นว่าวเห็นบ่ตะกี้นั่น
โอ้ แม่น
สองเราสาวหนุ่ม อุ้มแขนเกี่ยวนั่นไหม เออ พระเอกเข็มถามให้เนี่ย คือว่ามีครอบมีครัวแล้ว
เอา ค่อยถามเจ้าก็ได้ โอ้ บ่ต้องเอาสายยาง
เออ บ่ต้องเอาไม้ออก เอาไม้หนี
มีข้อย ตอนนี้ข้อยก็ยังอยู่คนเดียว
เออ
คือสิว่าอยู่คนเดียว
เออ คือว่ามีครอบมีครัว เอาดีๆ
ได้ข่าวว่าไปถอดหมวกแล้ว
โอ้ย
ได้ข่าวว่า
เออ
ได้ข่าวว่ามีลูกมีเมียแล้ว
ครับ ปีน้ำแข็งเนาะ โอ้
เออ บักแขก
มี
แขกครับ
เอาดีๆ เอาพระเอกเขมสัมภาษณ์อยู่นะ ย่างมาอย่างเดียวเนี่ย เอ้ย เอาดีๆ ดู เออ
เจ้าเป็นแขก ข้อยเป็นฝรั่ง
อ๋อ อีข้อยกำลัง มันกำลังจะวนมาปะจบกัน
โอ้
ถึงเวลามาอยู่ใกล้กันก็อยู่ด้วยกัน
โอ้ โด
ถึงเวลาไปทำงานก็ไป
เนี่ย
โอ้ เก่งข้าง
โอ้
แล้วอันนี้ก็แสดงว่าเจ้ามีครอบครัวแล้ว
เออ
ข้อยบ่ได้ครัว เพราะว่าข้อยบ่ได้ดังไฟ แล้วบ่ได้ข้างหม้อ บ่ได้ลง
น่ะ เอา
ข้อยว่าครอบครัว ครอบครัวที่มีความอบอุ่น สองคนอยู่นำกัน
เออ เอา
หนึ่งคน สองคน
เออ ก่อนจะมีลูกน้อยเขาเฮ็ดหยังกัน
พระเอกเขมปะทะแขกหลอดพี่น้องครับ
ก่อนมีลูกน้อย
เนาะ อาจารย์เปียก อาจารย์เปียกครับ ประกาศหน่อยนะ
เขาเฮ็ดหยัง
ตีกัน
เอาละครับ
โอ้
ตีกัน
เกิดศึกใหญ่ขึ้นแล้วครับ
ตีกัน
พระเอกเขมกับอันแขกหลอดเริ่มปะทะกันแล้วครับ
อันนี้เขาเอิ้นเดากัน
ฮะ
เขาเอิ้นเดากัน
แม่นบ่ ซี้หน้าจักบาทแน่น่ะ สิถ่ายรูปนะ
บ่ เขาบ่เคยเดา เขาเดา
ซี้ นี่ล่ะเขาเอิ้นเดา เออ ซี้ โอ้ย
นี่คือซี้อย่างเงี้ย
เออ นั่นล่ะซี้หน้า
อันนี้ซี้หน้ากัน
เออ เจ้ามาซี้หน้าข้อยนะ
เริ่มแล้วครับ เริ่ม
เอาละครับพี่น้องครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เออ เอาแล้ว เอา เออ
เจ้าซี้หน้าข้อยจังได้
เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้เอาซะนี่แหละครับ เริ่มวุ่นวายแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว